พี่นึกออกมา อ่ะขายเลยพีทอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะพีทเพิ่งขายอันอ่ะพีทขายนก
ไม่อันนี้เหมาะกับแก้มบุ๋มมาก
พีทขายให้นกให้ซื้อนกซื้อเลยบอกให้นกซื้อ
แต่ตอนนี้ทีมงานเคสฮาเดียผู้ชายขำอยู่ไม่อยู่แล้วนะ
อ่ะ อ่ะให้นกซื้อเดี๋ยวจะไปดูสิ
น้องกั้นขำไม่หยุดแล้วตอนนี้
ก็แบบเอาจริงนะฉันยืนพูดตั้งนาน
น้องผู้ชายไม่เห็นด้วย
พีทยืนปุ๊บ
ไม
พี่พีทขายเก่งจัง
่ เขาชมทุกคน
ฉันทั้งหามุกมาเล่น
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เสียงขึ้นลงปิดปาด ไม่ชม
ลง
พีทมาถึง พีทนกกดเลยนกบอกว่ากดกดอ่ะพี่ขายนกพี่เก่งดูสินก
ไหน
ซื้อแล้วซื้อแล้วขอบคุณมากนะครับคุณนก
ซื้อยัง
แต่คุณนกคุณนกบอกเปิดปะ
คุณนกกดแล้ว
โอ้ย
อย่ารังแกคุณนกมาไปต่อ
พีทบอกว่าคนอื่นนอกจากหนูเหรอ
ไม่ปกป้องบุ๋มอย่ารังแกบุ๋มนะครับบุ๋มขายเก่งแล้วมีสีเขียว
เออ พี่พูดจาประชดนะพี่โดนแน่
สีชมพู สี <laughs> แล้วก็สีดำนะครับแล้วก็ข้างในนะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ได้มีช่องอะไรพิเศษนะแต่อารมณ์แบบเอาไว้ใส่เศษเหรียญได้อะเวลาพกไป
แอร์พอร์ตไม่
เอาไปคล้องไง
คนไหนไปเที่ยว
เออเอาไว้ใส่ AirPods ได้
ไปเที่ยวไงไปเที่ยวงานแบบคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ลิปสติกลิปสติกเนาะ
อ่าใส่ได้ใส่เงินก็ได้
น่ารัก
ใส่บาท
ตอนนี้คนดูขำ
แล้วมันได้ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนช่วยกดตะกร้าก่อนเราไปไกลมากแล้วมันเห็นเห็นเห็น
ไปไกลไปหมายถึงอะไรไปไกลอะ
เราหมายถึงว่ายอดเราก็วิ่งไปเรื่อยๆหลังจากที่เราพูดอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเนาะของตะกร้าห้าสิบแปดนะครับ
อ่า ไม่เก่งกินเลย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มีสีนู้น
กดได้เลยมีทั้งหมด ฮะ
อ๋อสีนั้นหมด
อ๋อ
เหลือแค่ดำเขียวชมพูแล้วก็
ไหนเมีย
อ่อนค่ะ
อันเล็กด้วยเหรอ
ค่ะเหลือแค่สี
ไหนอันไหนอ๋ออันนู้นสีเบจ
ไม่แต่สีนีออนสวยนะตัวถ้านี้ไปเมื่อวานจบเลยนะนีออน
ใช่ อันนี้สวย
คนมีติดตู้
วันนี้ตัวจะไปเที่ยวนะครับ
ไม่แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแนะนำกระเป๋าตังค์ผู้ชายให้แล้วก็เดี๋ยวจะจะเวียนรุ่นที่ขายดีสุดๆให้ที่ฮอตสุด รอจบหกสิบเจ็ดสิบตะกร้าก่อนใกล้แล้วอีกนิดเดียว เราต้องจบจากอันนี้แล้วล่ะ จริงๆครับ นะ
ถ้าหนูเป็นผู้ชายเหมือนพี่พีทอ่ะพี่ก็อาจจะชิดซ้ายนะกูก็พูด
น่ารัก ว้าว
เอา รับกันซะแล้ว
ว้าว <laughs> ถือตลกอ่ะ ทุกคน เราไปเนาะเราไปต่อเนาะไปต่อได้ยังหรืออยากดูอีก
ไม่
แนะนำกระเป๋าไปงานแต่ง
สายโซ่กินผมไหม
และไม่กินค่ะเพราะว่า skinhead
ไม่นะ ไม่ครับ ไม่สายโซ่กินผมคืออะไร
ไม่มันมีบางอันใส่โซ่กินผม
มันมีไงใช่
มันมันมันต้อง
จริงๆอันนี้ไม่กิน
มันต้องเป็นข้อมันต้องมีข้ออยู่มันถึงจะกินผมนี่มันไม่กินผมครับ
อุ้ยใครเอาอะไรมาติดอ่ะอ๋อ
ไม่
พี่ก็ชอบคิดว่าคนอื่นประสงค์ร้ายตลอดเวลา
อันนี้ไงกระเป๋า